สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ อินดี้ ชาแนล นะครับ แล้วก็พบกับผมเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็มาอัปเดตนะครับแอป Wi commerce นะครับ ก็ได้รีวิวไปแล้วนะครับ ในการแลกบัตร True ครั้งที่แล้วนะฮะ ก็แอปเนี้ยเนี่ยสำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่เคยใช้ก็คือเหมือนกับ True Wallet เลยคล้ายกันมากนะครับ ก็เอาไว้ซื้อของนะครับออนไลน์นะครับ เอาไว้ซื้อบัตร True บัตรต่างๆ บัตร Line บัตร Facebook บัตรสตรีมเกมนะครับ หรือว่าจะเอาไว้เติมตังค์มือถือก็ได้นะครับ รวมถึงจะมีสินค้าพิเศษนะครับ หรือว่าจะจ่ายบิลจ่ายค่าน้ำค่าอะไรก็ได้นะครับ โอเคนะครับ แต่จุดเด่นตอนนี้นะครับ ตอนนี้เขาเพิ่งเปิดตัวใหม่นะสำหรับแอปนี้นะครับ ก็เปิดมาได้สักอาทิตย์2อาทิตย์แล้วนะ แต่เขามีนะครับโปรโมชั่นโค้ดให้ใส่นะครับ ถ้าใส่ตอนแรกเนี่ยเราจะได้รับเงินเพิ่มนั่นเองนะฮะ ก็คือพอเพื่อนๆโหลดมาปุ๊บเนี่ยให้เข้าตรงนี้นะครับโปรโมชั่นโค้ดโหลดมาสมัครอะไรให้เรียบร้อยนะครับ สมัครให้เรียบร้อยนะฮะ แล้วก็ กรอกข้อมูลให้ถูกต้องนะครับ ใส่เบอร์ของเรานะครับ เดี๋ยวผมจะแนบลิงก์ แนบคลิปอีกคลิปหนึ่งที่สอนสมัครไว้ใต้คลิปแล้วกันเนี่ยเพื่อนๆจะได้หาดูง่ายๆนะครับ หรือว่ากดตรงนี้ครับตรงนี้นี่ครับ จะมีรูปตัว i กดเข้าไปก็ได้ครับ ผมจะแนบลิงก์ไว้ให้นะฮะ โอเค เมื่อดาวน์โหลดมากดโปรโมชั่นโค้ดเลยครับ ใส่ไปเลยครับ พิมพ์ใหญ่นะฮะ UAQT 3 PD รหัสที่เห็นด้านข้างนี้เลยเนี่ย UAQT 3 PD ครับ รับเงินเพิ่ม 19 บาทนะครับ ใส่ได้ 1 ครั้งเท่านั้นนะครับ แต่ตอนแรกที่ดาวน์โหลดมาจะใส่ครั้งแรกได้ 1 ครั้งเท่านั้นนะครับ ถ้าใครไม่ใส่ก็ไม่ได้เงินเพิ่มนะครับ แต่ถ้าใครใส่ก็ได้เงินเพิ่มนะครับ อีกวิธีหนึ่งนะครับ ในการที่จะรับเงินเพิ่มเนี่ยนะเราสามารถเติมเงินเข้ามาเองก็ได้ หรือว่าจะหาเงินฟรีจากแอปนี้ก็ได้นะครับ ก็คือนะครับให้เรา นำโทรศัพท์ที่บ้านเรา ถ้าเรามี 2-3 เครื่องนะครับ แล้วก็เราก่อนอื่นเราดูรหัสของตัวเองก่อนนะครับ ก่อนอื่นดูรหัสของตัวเองก่อนนะครับ เข้ามาที่ 3 ขีดด้านบนครับตรงนี้ โอเค แล้วก็กดคำว่าเพิ่มเพื่อนนะครับ เราจะเห็นรหัสของตนเองนะครับ จากนั้นนะครับให้เราไปสมัครเครื่องที่บ้านของเราก็ได้นะครับ แล้วก็ ให้เครื่องที่บ้านเรากรอกรหัสเนี่ย เราก็จะได้เพิ่มมาอีกเครื่องละ 9 บาทนะครับ หรือว่าเราจะแนะนำเพื่อนๆก็ได้นะ ก็จะได้อีกเครื่องละ 9 บาทนั่นเองครับ 1 เบอร์จะสมัครได้แค่ 1 เครื่องเท่านั้นนะครับ โอเค เพราะฉะนั้นถ้าใครมีสัก 2-3 เครื่องเนี่ย ก็จะเติมเงินฟรีแล้วนะครับ อย่างน้อย 30 40 50 ขึ้นไปนะครับ โอเคนะครับ วันนี้ผมจะมาแลกบัตร True ให้ดูกันนะครับ วันนี้ผมจะมาแลกบัตร True กัน โอเค วิธีการแลกเนี่ยก็ให้เข้ามา 3 ขีดตรงนี้นะ แล้วก็เลือกนะครับ ก็เป็น เติมเงินมือถือนะครับ โอเค มันอยู่ในฟังก์ชันนี้ เติมเงินมือถือก็เติมได้นะครับ ครั้งแรกนะผมแนะนำเติมมือถือไปแล้วนะครับ โอเค ครั้งนี้ผมจะมาแลกบัตร True แล้วกันนะครับ โอเค เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ จะสังเกตว่าไม่ใช่มีแค่บัตร True อย่างเดียวนะครับ มันมีหลายบัตรเลยนะครับ ACAT ก็มีนะครับ TOT 3BB มีบัตรเกมทุกชนิดเลย บัตรไลน์ก็มีนะครับ โอเค ผมจะเลือกเป็น True Money ดีกว่านะครับ จะได้เติมให้ดูเลยนะครับ โอเค วิธีการเลือกเนี่ยก็กด True Money นะครับ กดเลือกราคานะฮะ โอเค ผมเลือก 1,000 บาทไปเลยนะครับ โอเค จากนั้นเนี่ยกดซื้อบัตรเติมเงินครับ ตรงนี้รหัสทำธุรกรรมเนี่ยนะครับเขาก็คือรหัสที่ตอนแรกเพื่อนๆได้ทำการกรอกไปนะครับ ก็มันจะเป็นรหัสที่ไม่ใช่รหัสผ่านนะครับ เพราะฉะนั้นมันจะตั้งซ้ำกันไม่ได้นะครับ ให้จำไว้นะครับ แล้วก็มากรอกตรงนี้นะฮะโอเค ผมจะกรอกเลยนะครับ โอเค เมื่อกรอกเสร็จแล้วเนี่ยครับ มันจะขึ้นแบบนี้ครับ แล้วก็รอเนี่ยรอสักครู่นะครับ รอจนกว่ามันจะขึ้นโชว์บัตร True ให้นะครับ โอเค เมื่อรอเสร็จแล้วเนี่ยนะครับ บัตร True ก็จะเด้งขึ้นมาแบบนี้นะครับ แล้วก็จะได้ serial number มานะครับ กับ password ให้เราเติมที่ password นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะไปเติมนะครับ เข้า True Money Wallet เลยแล้วกันนะครับ ก็จะไปเติมเข้า True Money Wallet นะฮะ โอเคนะครับ โอเค แล้วเราไปเติมกันเลยนะครับ ก่อนอื่นก็เดี๋ยวผมขอจดรหัสนี้ก่อนนะครับ ครับ โอเค ก็จดเรียบร้อยนะครับ มาจะเป็นเลขนี้นะฮะ154ลงท้ายด้วย135นะครับ โอเค ไปเติมกันเลยนะครับ วิธีการเติมเข้า True Wallet เนี่ยนะฮะนะครับ ก็ให้เปิดหน้าจอแบบนี้มานะ วิธีการเติมเข้า True Wallet นะครับ โอเค เดี๋ยวผมขออันนี้ไว้ดูก่อนนะฮะ โอเค รหัสนี้เป็นรหัส True นะครับ ผมก็ได้ทำการจดไว้แต่จำไม่ได้เรากดดอกจัน456นะครับ ฟังก์ชันนี้จะใช้ได้เฉพาะคนที่ใช้เบอร์ True สมัครกับ True Wallet นะครับ แต่ถ้าใช้เบอร์อื่นก็จะทำแบบนี้ไม่ได้นะครับ แต่เราก็สามารถเอาบัตร True ไปเติมได้เลยนะครับ แต่ True Wallet เนี่ยก็สมัครได้ทุกซิมนะครับ แต่แค่จะทำแบบเปลี่ยนจาก True บัตร True เนี่ยเป็นเงินไม่ได้แค่นั้นเองนะครับ แค่อย่างเดียวเท่านั้นนะครับ 938 โอเคนะครับ จากนั้นให้เรากดโทรออกไปที่เบอร์ ที่เราสมัครก็คือต้องเป็นเบอร์ True เท่านั้นนะครับ แต่ True Wallet เนี่ยมันสมัครเบอร์อะไรก็ได้ แต่ถ้าจะทำแบบนี้ต้องใช้เบอร์ True เท่านั้นนะครับ โอเค อ่ะ ผมลืมเปิด ให้ดูว่า อ่ะ ตอนนี้นะครับ ทาง True Wallet ผมมี 12,600 นะครับ โอเค ข้อความเข้ามาแล้วครับ ข้อความเข้ามาว่า เติมเงิน 1,000 บาทนะฮะ ก็เสียภาษีไป 140 นะครับ นี่ครับ โอเค โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะ refresh True Wallet นะครับ ตังก็จะเด้งมาแบบนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวเปิดข้อความให้ดูแล้วกัน นะครับ นี่ก็เป็นข้อความจาก True Wallet นั่นเองครับ อันนี้บัง นี่นะครับ เขาบอกว่าได้เติม ไปนะครับตอน 17:03 นะ นี่เวลาตอนนี้นะครับ เนี่ยครับ ยอด 1,000 บาทนะค่าธรรมเนียม 140เรียบร้อยนะครับ 1 อันนะครับ โอเค เดี๋ยวจะเติมอีกอันหนึ่งครับ ครับ เดี๋ยวจะเติมอีกอันหนึ่งครับ เมื่อเติมแล้วเนี่ย เราสามารถกดย้อนกลับได้นะครับ เงินมันก็จะยุบไปนะฮะกดหน้าไลน์อีกทีนะครับ ก็ลืมบอกไปว่าตอนนี้นะครับถ้าเติมจะได้คืนเงิน 3% นั่นเองก็คือจะคืน30 บาทถ้าเราซื้อ 1,000 นะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะเติมต่อเลยแล้วกันอีกใบหนึ่งนะครับ ก็ไปที่เหมือนเดิมนะครับเติมเงินเข้ากระเป๋านะครับ ไม่ใช่เติมเงินมือถือนะครับ เลื่อนมาเป็นบัตรเงินสด ทรูมันนี่ นะครับ ผมก็จะเลือก 1,000 เหมือนเดิมนะฮะ โอเคกดซื้อบัตรเติมเงินแล้วรอครับ อ้าวลืมใส่บัตรธุรกรรมนะครับโอเคใส่รหัสธุรกรรมก่อน โอเคเสร็จแล้วนะครับใส่ยืนยันได้เลยนะครับ รอสักครู่ นะครับขึ้นมาอีกแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาเติมพร้อมกันนะครับ โอเค ขอเปลี่ยนเลขก่อนนะฮะโอเคเดี๋ยวขอจดรหัสก่อน โอเคจดรหัสเรียบร้อยแล้วนะครับเปลี่ยนรหัสนี้นะให้ดูที่ password นะครับอย่าไปดูที่ serial นะครับโอเคไปเติมเงินครับ เรียกแบบโทรศัพท์ครับ ดอกจัน456เหมือนเดิมนะครับในการเปลี่ยนจากบัตร True นะเป็นเงินเข้า True Wallet นะครับแต่ต้องใช้ซิม True เท่านั้นนะครับ ซิมอื่นก็ใช้ True Wallet ได้แต่จะใช้แบบนี้ไม่ได้นะครับ อัตราค่าแลกเปลี่ยนเสียภาษี 14% นะครับ ซึ่งเยอะนะครับ ค่อนข้างที่จะเยอะมากนะ โอเคจากนั้นกดโทรออกไปที่เบอร์ True ครับ เมื่อกี้ใน Wallet ผมมีอยู่ 13,000 ใช่ไหมครับ โอเค success อันนี้ครับ 13,469 บาทนะครับ โอเคข้อความเข้ามาอีกแล้วอ่ะเวลาเราจะ refresh เนี่ยให้ลากจอลงมาด้านล่างนะครับ ลากจอลงมาด้านล่างนะลากลงมาลากลงมาครับ เนี่ยครับลากลงมาอย่างนี้ครับมันจะ refresh ให้เรา ตังก็เด้งขึ้นมาอีกแล้วครับโอเคข้อความก็เข้าเหมือนเดิมนะครับ นี่นะครับ ตอน 17:08 น.นะครับ โอเคนะครับสำหรับการแลก True Wallet ก็สำเร็จไปเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับแอป Wi commerce นะครับตอนนี้ก็เป็นแอปที่เปิดมาใหม่ตอนนี้ก็ยังมีโปรโมชั่นให้เรื่อยๆนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อนๆสามารถไปแนะนำได้นะครับ โอเคก็แนะนำให้เป็นกลุ่มอะไรสักอย่างก็ได้ที่มีคนเห็นเยอะนะครับกลุ่มเกมก็ยิ่งได้ก็ยิ่งดีนะครับก็โอเคอยู่นะครับในสำหรับการใช้งานแอป Wi commerce นะครับเงินก็จะยุบไปนะครับสังเกตว่าเมื่อกี้มันมีอยู่ 3,233 3,209 บาทนะครับก็เพิ่มมาอีก30 บาทเพราะว่าผมแลกไป 1,000 นะครับเขาคืนเงินให้อีก30 บาทนะครับดีมากเลยนะครับ สำหรับแอปนี้ก็ ถือว่าค่อนข้างที่จะดีมากนะครับในตอนนี้นะครับเพราะว่าตอนนี้ก็ยังมีโปรโมชั่นอยู่เรื่อยๆนะครับยังไม่หมดนะครับ โอเคถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจเนี่ยนะครับสามารถดาวน์โหลดไปใช้งานได้เลยนะครับรวมถึงนะครับเพื่อนๆที่รับชมมาตั้งแต่ตอนแรก นะครับก็ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมตั้งแต่แรกด้วยนะครับอย่าลืมกดไลค์นะครับกด Subscribe นะครับ ช่องนี้นะครับ รวมถึงแฟนเพจของ อินดี้ ชาแนล ด้วยนะครับ ถ้า search ค้นหาไปว่า อินดี้ ชาแนล นะครับ เพื่อนก็จะเจอเพจนะ ผมจะ อัปเดตนะครับทาง Facebook ด้วยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ใช้งานในช่องทางของ Facebook นะครับ โอเคครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับ ถ้ามีคำถามนะฮะก็ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะครับ หรือว่าเพื่อนๆคนไหนนะที่ได้โหลดไปใช้งานแล้วนะครับตั้งแต่วันแรกที่มารีวิวเนี่ยนะครับ ก็มาคอมเมนต์กันนะครับว่าได้กี่ทรูแล้วนะครับเติมเงินฟรีไปกี่บาทแล้วนะครับ <coughs> หรือว่าซื้อของออนไลน์ไปเท่าไหร่แล้วนะครับ โอเคครับยังไงสิทธิ์ตอนนี้ก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ มี